นะครับ มื้อนี้โมตาดมาครับ อีซูซุครับ ดีแม็ก 2005 หัวกระสุนนะครับ ออลนิว ก็ใส่มาได้ช่วงระยะหนึ่งครับ ก็จะทำการเปลี่ยนแบต ไปเปลี่ยนแบตมาแล้ว พอเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ใส่เกียร์ถอย เหยียบคลัตช์ปั๊บ เบรกมือลงนะครับ ใส่เกียร์ถอย มันจะมีไฟกล้องครับ จะขึ้น แต่ตอนนี้เราไม่ขึ้นเลย วิธีแก้ไขยังไงนะครับ ใส่เกียร์ถอยนะครับ ดูครับ เกียร์ว่างนะครับ ดึงโยกมาเกียร์ถอย พอเกียร์ถอยแล้วปกติไฟกล้องหลังมันจะขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ไฟไม่ขึ้นนะครับ ไฟไม่ขึ้นเลย เราจะแก้ยังไงนะครับ ปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือเพื่อความปลอดภัยไว้ ก็ทำการมาที่เมนูนะครับ หลังจากเปลี่ยนแบตมันจะทำการใส่ไปได้เลยนะครับ ใส่เกียร์ถอยแล้วไฟกล้องข้างหลัง กล้องไม่สาดออกเลยนะครับ บางครั้งนึกว่ากล้องเสีย ก็ไปศึกษาข้อมูลดูนะครับ ก็แบ่งปันนะครับ เอามาดูนะครับ เรามาที่เมนูนะครับ กดที่เมนูปั๊บนะครับ ก็จะมารายการโทรศัพท์ ระบบเสียงทั่วไป จอแสดงผลนะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการไปโหมดทั่วไปครับ ปั๊บ โหมดทั่วไป ตัวนี้น่าจะเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นาฬิกาไม่ตรงครับ ตั้งไว้ที่ 12 ปั๊บ ปั๊บ 12 12 นาฬิกา เอาสัก 24 นาที ลดลงครับ ลดลง ไม่เกี่ยวอะไรกับตั้งนาฬิกานะฮะ แล้วก็เข้าระบบนะครับ ปั๊บ ว่าเมนูนี้แหละครับ มันจะบอกว่านะครับ เสียงปุ่มกด การใช้งานบลูทูธ การใช้งานกล้องมองหลัง เห็นไหมครับ การใช้งานกล้องมองหลังนะครับ เห็นไหม มันปิดไว้เลย โอ้ เมื่อว่าเป็นเพราะอะไรกล้องเราไม่ขึ้นเลยนะครับ เอา เรามาเปิดนะครับ กดที่เปิดนะครับ ปั๊บ เอา เราย้อนกลับนะครับ เราย้อนกลับเมนูปั๊บ ย้อนกลับไปนะครับ โอเค แล้วเรามาใส่เกียร์ถอยลองดู อย่าลืมเปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ผมติดเครื่องเปิดแอร์อยู่ โอเค ผมจะเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์แล้วก็ดูครับ มุมนี้ครับ ใส่เกียร์ถอยครับ ปั๊บ มาดูกล้องครับ นั่น มาแล้ว กล้องเรามาแล้ว ปรับคืนเกียร์เดิมนะครับ ขึ้นมาเกียร์ว่าง ปั๊บ กล้องหายครับ ถ้าเจอการเหมือนกับเราไปเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ อาการกล้องไม่ขึ้น ให้เราเข้าไปที่ตัวเดิมนะครับ ใส่เกียร์ถอยอีกรอบครับ กึ๊บ ขึ้นไหม มาแล้ว นี่ครับ ด้านหลังของผม นะครับ รุ่นที่มีกล้องนะครับ ถ้าทำการปลดแบตเปลี่ยนแบตหรือทำการซ่อมแต่ละครั้งไม่ขึ้นนะครับ เรามาที่เมนูครับ แล้วก็โหมดทั่วไป ทั่วไปแล้วก็มาเข้าที่ระบบนะครับ ระบบปั๊บ เห็นไหมครับ การใช้งานกล้องมองหลังต้องเปิดหมดเลยนะครับ บลูทูธเปิดเสียงปุ่ม ก็ประมาณนี้ครับ โมตาดแนะนำคู่มือการใช้อีซูซุ บางคนขี้เกียจอ่านนะครับ เข้าไปแล้วกล้องมองหลังไม่ขึ้น หลังจากเปลี่ยนแบตมาแล้ว แก้ไขยังไง ก็เข้าตามเมนูนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ โมตาดแจ่มฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ